สามขั้นตอนนะคะสำหรับการเร่งผลลัพธ์จากการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะคุณฟังไม่ผิดค่ะมันมีวิธีการเร่งผลลัพธ์นะคะซึ่งเป็นเรื่องราวที่ทุกคนน่ะปรารถนาอยากให้นะคะผลลัพธ์เกิดขึ้นไวสำหรับการใช้กฎแรงดึงดูดของเรานะคะโดยปกติแล้วนะคะถึงแม้เราจะไม่ใช้การเร่งดอกออกผลนะคะเหมือนสมัยที่ว่าเรานะคะปลูกผลหมากรากไม้ใช่ไหมเราก็ต้องใช้ปุ๋ย เอ็น พี เค นะคะแต่ถ้าเกิดว่าแรงสั่นสะเทือนในพลังงานความรู้สึกของเราระริกระรีกับความรู้สึกที่คุณปรารถนาสนุกสนานได้นะคะเบอร์พลังบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์นะคะที่มันเกิดขึ้นมามันอัตโนมัติที่มาเร็วกว่าที่คิดมามากกว่าที่ตั้งเป้าไว้ด้วยซ้ำนะคะนี่คือเรื่องราวที่ใช้คำว่าจักรวาล say yes แล้วก็ say more นะคะคือ universe accept every นะคะ uh, attraction every uh the passion นะคะก็คือตอบสนองในเรื่องการนะคะใช้กฎแรงดูดและตอบสนองในเรื่องราวทุกๆความปรารถนาอยู่แล้วให้มากนะคะกว่าที่คิดให้ไวกว่าที่ขอ แต่ถ้าเกิดต้องการเร่งนะคะจากการที่การสั่นสะเทือนยังไม่เข้มข้นนะคะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่และนะคะการกระเพื่อมการสั่นสะเทือนความรู้สึกมันยังไม่กระเพื่อมนะคะก็ต้องใช้ข้อแรกนี้เลยค่ะคือ ต้องไปมีเป้าหมายที่ชัดเจน เป็นลักษณะของ Master Plan ว่านะคะคุณปรารถนาสิ่งไหนนะคะตั้งธงไว้ในความปรารถนาและอย่าสั่นคลอนนะคะอย่าสั่นคลอนในเรื่องเป้าหมายอย่าเปลี่ยนแปลงไปเด็ดขาดเพราะมันจะเกิดนะคะความเสียหายในชั้นพลังงานและคนที่เสียหายที่สุดคือคนที่ตั้งเป้าหมายเหลาะแหละนั่นแหละนะคะคุณนึกถึงนะคะเวลาคุณเข้าร้านอาหารนะคะเขามีเมนูมาให้คุณเลือก และคุณก็เลือกนะคะเมนูข้าวผัด อ่าสมมติเป็นข้าวผัดหมู นะคะผ่านไปห้าวินาทีหรือหนึ่งนาทีนะคะไม่เกินห้านาที คุณบอกว่า cancel ข้าวผัดหมู อยากกินผัดผักบุ้งไฟแดง นะคะเอกสารใบออเดอร์เข้าไปที่ครัวเขาเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วจะทำข้าวผัดหมูให้คุณกินนะคะตอกไข่เรียบร้อยแล้ว นะคะและคุณก็เปลี่ยนเป็นนะคะผัดผักบุ้งไฟแดงคุณคิดดูวัตถุดิบมันถูกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วแค่ลงผัดคุณก็ได้กินนะคะเสร็จเรียบร้อยคุณเปลี่ยนผัดผักบุ้งไฟแดงเขาก็ต้องไปเตรียมผัดผักบุ้งไฟแดง นี่คือนะคะคุณเห็นผลลัพธ์หรือยังว่ามันจะทำให้เกิดการดีเลย์นะคะดังนั้นเป้าหมายจะต้องชัดเจนเป๊ะเวอร์นะคะสองนะคะจะต้องมีการปฏิบัตินะคะอย่างสม่ำเสมอเสมือนกินข้าวทุกวันนะคะนั่นก็คือว่าในเรื่องของการใช้พลังบวกเนี่ยคุณจะคิดแค่เรื่องบวกเรื่องดีประเดี๋ยวประดาวมันใช้ไม่ได้ผลนะคะดังนั้นคุณจะต้องแบ่ง section นะคะว่าวันหนึ่งมี แปดหมื่น นะคะ หกพันสี่ร้อย วินาที คุณน่ะจะสั่นสะเทือนพลังบวกเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้หรือไม่ยิ่งได้ยิ่งดีนะคะแล้วถ้าเกิดได้ในวันเดียวก็ไม่พอมันจะต้องเป็นการสั่นสะเทือนหรืออยู่ในพลังบวกขาดทุกๆวันงดพลังลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในพลังบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอยู่ในพลังบวกแบบทุกๆวันเสมือนนะคะที่เรากินข้าวทุกๆวันเรายังไม่เบื่อกินข้าวเลยนะคะแล้วเรื่องพลังบวกมันใช้ประเดี๋ยวประดาวนะคะไม่ใช่สม่ำเสมอมันก็ไม่ออกผลนะคะนี่คือสาเหตุที่จะทำให้คุณน่ะนะคะใช้พลังบวกนะคะอย่างสม่ำเสมอด้วยการมีเป้าหมายชัดเจนสองข้อที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการเร่งผลลัพธ์มาให้คุณส่วนข้อที่สามน่าสนใจค่ะนั่นก็คือเป็นเรื่องราวตั้งเป้าหมายส่งแรงปรารถนาแล้วสั่นสะเทือนอย่างไม่ขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสองข้อที่ผ่านมาข้อสามนี่คือการปล่อยวางค่ะนะคะปล่อยวางในผลลัพธ์ไว้วางใจในสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะคะเสมือนที่คุณเอาเมล็ดพันธุ์ลงดินนะคะแม้จะมีคนดูแลไม่มีคนดูแลต้นไม้เมล็ดพันธุ์นั้นมันจะเติบโตงอกงามออกดอกออกผลมาให้คุณอย่างแน่นอนค่ะ